โอเค ก็ วันนี้ตั้งใจพูดถึง การส่งภาพ AI ก็คือภาพจาก ส่วนใหญ่เราส่งจาก Midjourney นะคะ เพราะว่าสมัครอยู่อันเดียว สำหรับ Adobe Stock โดยเฉพาะเลย เพราะว่า พอร์ต AI นี่แยกจากพอร์ตปกตินะคะ ไม่ได้รวมกัน อ่ะ เดี๋ยวให้ดูรายได้ก่อน คือจริงๆตอนนี้ Adobe นี่ทำตั้งแต่ ปีที่แล้ว เนี่ย ก็คือ พอมันย้อนไปดูอันเก่าๆอ๋อเออ มันขายได้นะ มี 600 กว่าภาพนะคะ อันนี้เป็นพอร์ตซ้ายเป็น original พอร์ตขวาเป็น AI AI นี่มี 28 ภาพกำลังส่ง ส่วนถามว่าตอนนี้กำลังตรวจอีกเท่าไหร่ ประมาณ 175 นะคะ แต่ว่า หลักๆเลยคือเจาะ niche ค่อนข้างเจาะ niche มากๆนะคะ แล้วคือภาพ 2 พอร์ตนี้ต่างกันต่างกันเลยแหละ ต่างกันนะคะ ประมาณนั้น ก็เดี๋ยวเราไปดู เทคนิค การหาไอเดียว่า คือถ้าเราจะอยากส่งภาพ AI คือถ้าใครมี Account Midjourney มาลองดูก็ได้นะ แต่ว่าต้องเป็น plan เสียเงินนะคะ คือรู้สึกว่าตอนนี้มันจะ เหมือนเขาให้เสียเงินแล้วล่ะ แบบ ไม่ให้ใช้ฟรีแล้วกลายเป็นเสียเงินนะคะ อันนี้ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ คือส่วนใหญ่ภาพจาก AI นี่เรา เดี๋ยวเรา ไปดูแนวทางกันหน่อย ก็ ภาพจริงๆ ภาพจาก AI เนี่ย ใครนึกไม่ออกเนี่ย ให้เราลองเข้า อันนี้ เดี๋ยวลิงก์จะอยู่ในข้างล่างก็คือ stock dot อันนี้นะ stock.adobe.com ใช่ไหม แล้วเราลอง search ด้วยคำว่า generative AI นี่เดี๋ยวขอเพิ่มขยายหน่อย นี่ search ด้วยคำนี้ generative AI เนี่ยพอเรา search ด้วยคำนี้เนี่ย มันจะเห็นเลยว่าปกติแล้ว ภาพ AI ที่เขา generate กันเนี่ยเขา generate ประมาณไหนบ้างนะ ประมาณไหนบ้าง แล้วเราก็ลองดูว่าอันไหนที่มันน่าสนใจ หรือแบบอันไหนที่แบบว่าเราอยากจะทดลองทำดู นะคะ ประมาณนั้น ซึ่ง เท่าที่เห็นเลยเนี่ย มักจะเป็นภาพ เหนือธรรมชาติ บอกไม่ถูกนะ แต่คือถามว่าของเราเองเราส่งภาพที่ขายได้นี่เหนือธรรมชาติไหม ไม่ บอกเลยว่าไม่ เป็นแบบว่าเป็น niche ที่ใช้ใน business ค่ะ ลักษณะส่วนใหญ่จะเป็น business เพราะฉะนั้นถ้าแบบว่า นึกไม่ออก อยากรู้ว่าเราจะส่งอะไรดีก็ลอง search ใหม่ก็ได้นะ แบบว่าเป็นเพิ่มอันนี้ก็ได้เพิ่ม keyword business เข้าไป เนี่ย business แล้ว generative AI แล้วดูว่าเขาส่งภาพประมาณไหน นะคะ อย่างอันนี้นี่คือภาพคนกับเครื่องจักรใช่ไหม คนกับเครื่องจักร เนี่ยแล้วเราก็ลองดูว่าเอ๊ะมันมีประมาณแนวไหนบ้าง คือพอเราค้นหาไปเรื่อยๆเราจะได้ไอเดีย นะคะได้ไอเดียนี่อย่างอันนี้ นี่เป็นภาพของประมาณ น่าจะห้องสมุดไหม แล้วก็อันนี้พวก Data แต่คือช่วงนี้มันส่งนานนะหมายถึงว่าไม่ได้ส่งนานตรวจนาน เป็นเดือนนะคะ ภาพแบบแต่ละล็อตแต่ละล็อตนี่คือที่ค่อยๆส่งไปนี่คือเป็นเดือนเลยนะกว่าจะตรวจ ก็ อย่าง อันนี้มีเท่าไหร่อันนี้มี28ขายได้ละ6นะคะขายได้ละ6ส่วนอันนี้เป็นอันนี้ original ก็ คือพอเห็นว่ามันขายได้ก็เอามาส่งเพิ่มแต่นี่เป็นภาพ original เลยนะแบบแยก ส่วนตัวแยกพอร์ตค่ะแยก AI ออกไปเลยอีกอันหนึ่ง เพื่อความชัวร์นะคะก็จะเป็นคนละชื่อนะคะคนละชื่อ อ่ะกลับมาที่ของเราไหม อย่างอันนี้ตัวอย่างอันนี้เป็นเนี่ยปกติภาพ AI ที่เขาส่งเนี่ยก็คือ title ก็ปกติแหละแต่ว่ามันจะมีคำว่าเนี้ยต่อท้าย generative AI เนี่ยลักษณะนั้น แล้วส่วนใหญ่เลยคนที่ส่งด้วย AI เนี่ยถามว่า นี่เขา engineering check ใช่ไหมพวกเกี่ยวกับอุตสาหกรรมพวกอะไรพวกนี้ซึ่งถ้าเราเข้าไปดูพอร์ตเขาอะ เชื่อไหมว่ามันจะมี AI ผสมกับภาพปกติแต่บางทีเผลอๆอาจจะเป็น AI 100% เลยก็ได้ นะคะก็คืออาจจะต้องลองดูว่าอันไหนมันน่าสนใจอย่าง อันนี้ อ๋อแต่ว่าภาพที่ส่งด้วย AI นี้อาจจะต้อง แนบ มันไม่ใช่เขาเรียกว่าใบ ทับ PR ค่ะคำย่อๆ PR เราจำชื่อยาวๆไม่ได้คือมันเป็นอ๋อ property release นะคะ property release ซึ่ง ใน วิดีโอนี้อาจจะไม่ได้พูดถึงแต่คือส่งทุกครั้งเราจะแนบตัวนี้ไปด้วยนะคะแนบตัวนี้ไปด้วย ก็อย่างนี้คอนเซ็ปต์ถามว่านี้เนี่ย generative AI แต่คือเวลาวาดเนี่ยอาจจะต้องแบบว่า คิดคอนเซ็ปต์มันไปด้วย อันนี้ AI ไหม อันนี้อาจจะไม่ น่าจะเป็นภาพจริงๆนะคะอันนี้น่าจะไม่ อันนี้ใช่เนี่ย generative AI ก็คือประมาณ healthcare and medical insurance business เวลาเรา research เนี่ยอาจจะต้อง research ให้มัน เจาะในอันที่เราสนใจแล้วส่วนใหญ่เลยถามว่าอย่างอันนี้พอร์ตนี้น่าจะเป็น AI กับทั้งหมด นี่อย่าง พอร์ตไหนที่น่าสนใจ พอร์ตของคนนี้นี่เพิ่งไปเจอมา รู้สึกเขาจะเป็นเนี่ยเกี่ยวกับ แต่งบ้าน คือถ้าภาพจริงๆอาจจะต้องใช้พวก 3D ค่ะ Blender มาทำ อันนี้ก็เป็น AI เหมือนกัน Real Time แต่ส่วนตัวเราทำด้าน Business นะ บอกเลยเป็น Business ไปลองเจาะต่อนะคะว่า Business แนวไหนได้บ้าง โรงงาน ออฟฟิศ people in business data คอมพิวเตอร์ อะไรแบบนี้ โอเค ก็วันนี้ก็น่าจะพอได้ไอเดียนะคะ เดี๋ยวเจอกัน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ